สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจะมาสอนอ่านนะคะ การอ่านเรื่องแล้วก็ตอบคำถามนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะวันนี้เนื้อเรื่องของเราจะมีคำที่ผสมสระอากับสระอีนะคะ นักเรียนดูนะคะ จะมีไม้เอกนะคะ มีวรรณยุกต์เอกซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ เรามาอ่านกันก่อนนะคะ อ่านตามครูนะคะ อีกา อีกา มานา อีกา มานา บรรทัดที่สองนะคะ ตาสี มานา ตาสี มานา บรรทัดที่สามค่ะ อีกา มาหา ตาสี อีกา มาหา ตาสี บรรทัดสุดท้ายนะคะ อีกา มาหา ตาสี ที่นา อีกา มาหา ตาสี ที่นา อีกครั้งหนึ่งนะคะะเรื่องนี้นะคะเราจะอ่านเรื่องอีกานะคะ อีกา มานา ตาสี มานา อีกา มาหา ตาสี อีกา มาหา ตาสี ที่นา เราอ่านเรื่องอีกาจบไปแล้วนะคะอ่าคราวนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะนักเรียนเขียนคำถามนะคะตามครูเลยนะคะสามข้อเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะคะก็ถามว่า เรื่องนี้มีใครบ้าง นะคะนักเรียนลองดูข้างบนนะคะในรูปนี้มีใครบ้างคะ รูปตามีไหม อ่าข้อกอไก่ก็คือรูปตานะคะ ขอไข่การูปกามีไหมคะนักเรียนสังเกตดูมีไหมคะ คอควาย อีกา มีไหมคะ อ่ามีรูปตากับรูปกาใช่ไหมคะรูปตาอยู่ในข้อกอไก่ อีกาอยู่ข้อคอควายนักเรียนก็เอากอไก่กับคอควายมาเขียนนะคะ ตาอยู่ในกอไก่นะคะ แล้วก็กอไก่กับคอควาย นะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งมาตอบข้อที่สองนะคะ ข้อสองถามว่า ตาสีไปที่ใด ตาสีไปที่ใด เมื่อกี้เราอ่านแล้วนะคะ อ่ะตาสี ไปไหนคะ ตาสีมานา ตาสีมานานะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สอง อ่ะนักเรียนก็ตอบเลยนะคะ อ่ะตาสีไปที่ไหนคะอ่ะรูปกอไก่ นักเรียนดูนะคะกอไก่ รูปขอไข่ถูกไหม คอควายนะคะอ้าวตาสีไปที่ไหนคะนักเรียน นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในข้อสองเลยนะคะครูไม่เขียนนะคะนักเรียนตอบเองนะคะสาม อะไรมาหาตาสี นะคะนักเรียนก็มาดูนะคะตรงที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ อ่าอีกา มาหา ตาสีที่นานะคะ อ่าแล้วเราถามว่าอะไรมาหาตาสีนะคะ อ่าตัวอะไรมาหาตาสีคะ นี่นักเรียนสังเกตดูนะคะเหมือนกันเลยนกสามตัวเลยนะคะแต่ตัวไหนล่ะคะตัวไหนที่มาหาตาสีนักเรียนก็เลือกมาหนึ่งข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควายนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำที่เราเรียนมาแล้วนะคะคำที่ผสมสระอาสระอีเราก็เรียนมาแล้วนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องอีกานะคะชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ